วันนี้สิพามาออกกำลังกายเลยจ้ะเด้อ เล่นยิมกันเด้อค่ะ เดี๋ยว Net สีเล่นตัวนี้ก่อนนะเห็นไหม มาเด้อค่ะเด้อ มาเริ่มที่ตัวนี้ก่อน เราจะถอด เห็นไหม เห็นเนาะ โอเค สามสิบเอ็ดด้วยค่ะเด้อ ถ้าใครเริ่มแรกก็เอาสิบ ยี่สิบ หรือห้าครั้งก่อน เล่นกล้าม หายใจลึกๆ เอาอันนี้ลงมาก่อน เสร็จแล้วก็ ยกขา หายใจ สิบเด้อค่ะ พักหายใจนะคะ จากนั้น เอากล้าม สิบหกเล็ก เดี๋ยวไปเตะกระสอบทรายด้วยเด้อ เอานะคะ กระสอบทราย สุขภาพ หาซื้อได้มาหาซื้อไม่ได้ตามร้านขายยาด้วยเดี๋ยวต้องดูแลเอา ยิ่งอายุเยอะก็ยิ่ง ต้องดูแลเด้อเด้อ เหือ ได้เหือแล้วเห็นบ่จ้ะ พูดบ่ออก เดี๋ยวให้เหือแห้งก่อนแล้วว่าถึงจะไปอาบน้ำมาจ้ะเนาะ น่าจะแขวนให้สูงขึ้นอีกอยู่ ได้ค่ะเด้อออกกำลังกายกับแนท ร้อน ร้อน เดี๋ยว รอให้เหือมันแห้งก่อนเดี๋ยวสิไปอาบน้ำเลยจ้ะ ระหว่างที่รอเหือแห้งเนี่ยก็ชิมาพูด นิดหนึ่งเนาะ นี่แหละชีวิตประจำวัน ของเน็ต แต่ก็ไม่ได้ออกทุกวันบางทีเน็ตก็ออกวันเว้นวันเลยจ้ะเด้อ นมจืด อัน ที่มีดราม่าเมื่อวานนี่แหละเน็ตก็เลยทำให้เน็ตไม่ค่อยอยากลงคลิปเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เหนื่อย แล้วก็ ทีนี้ อะไรมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนี่แหละที่ที่พี่เขาพูดมา อะไรล่ะ หนึ่ง ลูกทำไมไม่หน้าตาไม่เหมือน อ่าพ่อเลยเหมือนพ่อใหญ่ อ่าลูกอีสานคักๆใจไม่เหมือนพ่อใหญ่ได้จังไดเน็ตบ่ได้บอกด้วยจ้ะว่าลูกของพ่อใหญ่ได้ แกเป็นลูกของเน็ตไหม น่าจะ สอง แต่งไอจดทะเบียนแล้วไม่ยื่นนอนกอดทะเบียนอยู่หั่นแหละ เวลาเขาตายไปจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง คือมันเป็นคำถามที่ ซ้ำๆซากๆแล้วมาทำให้เรา อะไรอะ รู้สึก แย่ เน็ตก็เลยลองมาถามตัวเองว่าทุกวันนี้ที่เน็ตอยู่กับพ่อใหญ่เพราะอะไร อย่าเน็ตก็เลยว่าเน็ตจะไม่เอา คำพูดของ คนอื่นมาใส่ใจมากนักเพราะว่า ดูแล้วมันเป็นคำคำถามแล้วก็เป็นคำที่พูดเสียดสี วกวนไปวนมา เหมือนกับวงเวียน รอบวงเวียนนี่แหละยูเทิร์นพี่น้องเห็นไหมยูเทิร์นวงเวียนน่ะ วงกลมอยู่ทางนั้นวนไปวนมาพยายามที่จะ ทำให้เรารู้สึก อะไรอะ คิดไปกับเขาและทำให้เราเป็นทุกข์ ถามว่าทุกวันนี้เน็ตเป็นทุกข์ไหมเน็ตก็ไม่เน็ตก็เลยถามตัวเองว่าเน็ตเธอเป็นทุกข์ไหมเน็ตก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไร เน็ตก็เลยว่าการที่เราไปนั่งคิดแต่สิ่งแบบนั้นมันทำให้ตัวเอง อะไรนะจิตตกเด้อจ้ะเขาเรียกจิตตกเนาะ คิดมากไปโอ๊ยไม่ไม่ยื่นเดี๋ยวก็ไม่ได้ไอ้ตรงนั้น ไม่ยื่นไอ้นี่ เสียสิทธิ์ตรงนั้นไปคือทำให้ อ่า จิตเราเนี่ยแหละตกไม่ใช่เขาตก เขาพยายาม อะไรนะ เอ่อพูด ในสิ่งที่ เขามีแต่เราไม่มีเมื่อก่อนยังเน็ตยังไม่ได้จดทะเบียนก็ว่าเน็ตอยู่แบบเมียเช่าอ่ะ พอจดทะเบียนปุ๊บก็มาว่าเน็ตไม่ยื่นเอกสาร เวลาเขาตายไปเวลาไอ้หย่ากันไปเธอก็ไม่มีสิทธิ์ในทาง บ้านเขาว่าไปทางโน้นอีกเน็ตก็เลยว่ามันเหมือนวงเวียนรถนี่แหละ การเราการที่เราขับรถโยเทิร์นวงเวียนน่ะ มันเหมือนกันกับคำพูดของคนบางคนที่พยายามพูดอ้อมไปอ้อมมารอบตัวเรานี่แหละ เรามีไอ้นั่นก็ไปพูดอันนี้เรามีตรงนี้ก็ไปพูดอ้อมไปตรงนั้น เน็ตก็เลยหยุด สองวันในการทำคลิปทำคลิปแล้วก็นั่งถามตัวเองว่า ถ้าเราไปใส่ใจกับคำพูดของคนมากเกินไป ในสิ่งที่เราเราได้รับคือ จิตเราตกมันผลกระทบกับเราเรานี่แหละที่จะไม่สบายใจคิดมากคิดฟุ้งซ่าน คิดตามเขา เข้าใจอยู่ว่าบางคนเขาอาจจะหวังดี ว่าให้ทำตาม กฎหมาย แต่ว่าถ้าเราพูดกับสามีแล้ว แนทจะพูดให้ฟังเด้อว่าแนทพูดกับแกแล้วแกตอบกลับมาว่ายังไง เธออยากให้ฉันตายแล้วเหรอ เธอถึงพูดแบบนี้หัน พี่น้องเขาพูดออกมาอย่างนี้ความรู้สึกของเขา คิดว่าเขาเขาคิดว่าอะไรน้อยใจ เสียใจ ตำเนื้อตำเนื้อต้องใจ ทำไมเมียถึงอยากได้คักแท้ เออ แกพูดออกมาเธอพูดมาแบบนี้เธออยากให้ฉันตายแล้วบอก คำพูดของเขาพูดมาแค่นี้เราก็รู้เลยว่า เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ในการที่เราไปพูดทำไมเธอไม่ยื่นเอกสาร ไปยังสถานทูตบ้านเธอให้ฉัน เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วเขาตอบมาคำเดียว เป็นเนี่ย เขาถามทำไมเหรอ เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันฉันอาจจะได้ อะไรอะ เอ่อ รัฐบาลเธอจะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยฉันเธออย่าเห็นตายแล้วบอก ฮะดิ เน็ตเลยอึ้งเลย แกก็เลยบอกไม่ต้องห่วงถ้าฉันตายนะ เธอถือ บัตร เอ ที เอ็ม ของฉันที่ฉันมีในกระเป๋าเนี่ยไปยื่นติดต่อกับธนาคารพร้อมใบมรณภาพของฉันนะ เขาจะโอนมาเข้าบัญชีเธออัตโนมัติเลย นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อเขาพูดมาแบบนี้ความรู้สึกของเขานะคิดยังไงเมียเมียเขาอยู่เพราะกับเขาเพราะเงินบอก แปลว่าเมีย ที่จดอยากจดทะเบียนเขาเพราะเงินเขาบอก บางทีคลิป ที่หลายๆคนทำเกี่ยวกับการ แนะนำเมียฝรั่งในไทยที่จดในไทย เขาไม่ได้มารู้จักนิสัยใจคอของสามีเราด้วยว่าเราพูดไปแล้วนะสามีเรารู้สึกยังไงนะคะ เขาอยู่นู่น เขารู้แต่นิสัยสามีเขาแต่เขาไม่ได้มารู้จักนิสัยสามีของเราด้วย ใช่อยู่เขาพูดกับสามีเขาสามีเขาอาจจะ เก็บกดไว้ข้างในเขาไม่พูดออกมาแต่สามีเราเมื่อเราไปพูดแล้วมันไม่เหมือนกับสามีเขาเลย ฉะนั้นเน็ตถึงบอกว่าอย่าไป เอาคำพูดของคนอื่นมาพูดกับครอบครัวตัวเอง เพราะว่าคนเราแต่ละคนนิสัยมันไม่เหมือนกัน ถ้าคนไหนพูดแล้วสามีเข้าใจเออดีไปแต่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะที่สามีจะเข้าใจเขาคิดว่าคุณต้องการเงินตายเงินแม่ไม้ประกันของเขา เขาก็จะคิดแล้วแหละว่าคุณจดทะเบียนแต่งงานเขาเนี่ย เพราะต้องการเงินตายบอก ต้องการเงินจากรัฐบาลเขาช่วยบอกเวลาคุณ เป็นแม่ไม้เขาคิดเด้อค่ะเด้อฝรั่งไม่ใช่เขาไม่คิด เน็ตถึงว่า เน็ตหยุดแล้วกลับมาคิดว่าเน็ตจะไม่เอาตัวของเน็ตเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นให้ ครอบครัวมีปัญหาหรือมีความทุกข์ใจ นะคะเมื่อถึงเวลาจริงๆ เน็ตก็เชื่อแหละว่าแกคงจะ เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้เน็ต ถึงจะ ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ก็สักวันหนึ่งแกก็คงจะทำให้ ดีกว่าเราไปกระตุ้นอารมณ์เขาให้ พุ่งจูดขึ้นมาแล้วก็พูดออกมาแบบเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะเขานะที่จุกคนที่รับฟังก็จุก จุกเพราะว่าโอ้ เขาก็มีหัวใจนะเขาก็มีความรู้สึกนะไม่ใช่ว่า เขาไม่พูดเขาไม่มีความรู้สึก แล้วลองกลับมาถามตัวเราสิว่าเรากดเราไปพูดนะมันจริงไหม ถ้าเขาเป็นเขามาถามเราบ้างล่ะ เออทำไมเธอไม่ไม่โอนที่นามาเป็นชื่อเธอล่ะ ทำไมเธอไม่ไปโอนบ้านเป็นชื่อเธอล่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็มาแย่งหรอก มันเป็นทรัพย์สินของเธอนะถ้าเขามาพูดในทำนองนี้มั่งล่ะ เราจะรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นของเราวันไหนมันก็เป็นของเราเหมือนที่เน็ตบอกทำวันนี้ให้ดีที่สุด เน็ตถึง หยุดคิดแล้วถามตัวเองว่าทุกวันนี้เน็ตอยู่กับเกเพราะอะไรอยากดูแลเกเหรอ อยู่หรืออยู่เพราะต้องการเงินตายของเกหรือเงินจากรัฐบาลที่จะยื่นมือมาช่วย เพราะว่า เราจดทะเบียนกับคนของรัฐบาลเขา เน็ตถึงได้คำตอบว่าเน็ตอยู่กับเกเพราะเน็ตรักเก เน็ตอยากดูแลเกเพราะแกก็อายุเยอะแล้ว แล้วแกก็สุขภาพไม่ค่อยดีขาแกก็เจ็บ เน็ตถึงได้คำตอบกับตัวเอง มาว่า เงินทรัพย์สินเงินทองมันเป็น ปัจจัย ที่สอง คือไม่ใช่ปัจจัยหลักบางคนอาจจะคิดว่าเงินคือปัจจัยหลักอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของใครของมัน แต่ว่าถ้าเราไม่มีสามีคนนี้เรามีเงิน ใช่เราไปเที่ยวรอบโลกได้เราอยากได้อะไรเราซื้อ เราอยากได้บ้านเราซื้อแต่ว่าความเหงา ความรู้สึกว้าเหว่ไม่มีคนปรึกษาไม่มีคนพูดคุยด้วยลูกเขาโตแล้วเขาก็ต้องไปใช้ชีวิตของเขาไปมีครอบครัวของเขา เราก็มานั่งเซ่เว่อยู่คนเดียว มีเงินเต็มธนาคารอยู่มันก็บ่ได้มีความสุขด้วยค่ะ ลูกเขาว่างเขาก็มาหาถ้าเขายุ่งเขาก็ไม่ได้มาหา ฉะนั้นแนทถึงว่าให้หยุดคิดว่าการที่คุณมีเงิน และคุณกับการที่คุณมีสามีอยู่ทุกวันนี้อันไหนสำคัญหรือเป็นปัจจัยหลัก บางคนก็ว่าเงินเสีย มีเงินทำอะไรก็ได้ใช่มีเงินทำอะไรก็ได้แต่ความสุขล่ะ เงินซื้อความสุขได้หรอ จับใจใช่อยู่จับใจใช้สอยไปซื้อนั่นซื้อนี่โอ้ดูสิแบรนด์อันนี้สวยจังเลยราคาหมื่นสองหมื่น มีเงินซื้อได้ แต่ถ้าเราเป็นทุกข์เราอยากปรับความ ความทุกข์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะหันหน้าไปหาใครหันหน้าไปหาพี่น้องบอกเขาหัวเราะสมน้ำหน้าใส่ เน็ตบอกให้ด้วยจ้ะ พี่น้องคานตามกันมานี่แหละ ถ้าเรามีความทุกข์ลงไปปรึกษาเขาสิ <laughs> หัวเราะใส่เมื่อก่อนมึงมีผัวฝรั่งมึงมาเห็นหัวกู พอผัวมึงตายมึงหันมาปรึกษากูบอก นั่น จะหันไปหาลูกบางทีลูกเราเราปรึกษาโอเคลูกเขยล่ะ เขาไม่ชอบเราขึ้นมา ลูกเราน่ะเราโอเคอยู่แต่ลูกเขยล่ะญาติของลูกเขยล่ะเขาจะว่ายังไง เราก็เหมือนหมาหัวเน่านั่งจ้องกล้องอยู่คนเดียวทางที่ดีคือ มีคู่ชีวิตประเสริฐสุดเด้อค่ะ ทุกข์บ้าง ขมบ้าง ดีบ้างก็ช่างมัน ลิ้นกับฟันไม่มีคู่ไหนหรอกที่จะไม่มีกระทบกระแทกกันมีทุกคู่เด้อค่ะเด้อ แต่ก็ดีว่าเขาเป็นสามีเราเรามีอะไรเราแชร์เราพูดเราปรับทุกข์กับเขาได้เขารับฟัง ก็ให้คำปรึกษา ถึงแม้ว่าเราจะ อะไรอะ หนักขนาดไหนเจอปัญหาขนาดไหนเขาพร้อมที่จะรับฟังเขาพร้อมที่จะแก้และก้าวไปกับเรา เพราะว่าเขาเป็นสามีเพราะเขาว่าเราเป็นเมีย เด้อค่ะ อันนี้เนทก็มาพูดแต่ถ้าใคร ว่าเน็ต เอ่อ อะไรนะ ฟุ้งซ่าน ก็แล้วแต่บางคนก็ว่าเออปัจจัยเงินสำคัญอันนี้ก็แล้วแต่เขา แต่เน็ตปัจจัยสำคัญหลักคือสามี เน็ตอยากให้แกอยู่กับเน็ตไปนานๆ เพราะเน็ตคิดว่า เราจะ หาใหม่นะหาได้ถ้าหากเขาไม่อยู่แต่มันจะได้แบบเขาไหม จะเจอกี่คนถึงจะจะได้แบบเขาเด้อค่ะเด้ออันนี้แล้วแต่ความคิดใครคิดมัน นะคะแนทก็มาพูดแล้วว่า ต่อแต่นี้แนทจะไม่เอาตัวแนทไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมเธอไม่เดินเรื่องแบบนั้นแบบนี้ ทำไมเธอไม่ทำตามกฎหมายทำไมเธอไม่ไอโน่ไอนี่ไอนั่นคือแนทขออยู่ตรงนี้ ไม่ขอวิ่งเข้าไปอยู่ในวงเวียนยูเทิร์น รถที่กลับหมุนอยู่ในวงเวียนหาทางออกไม่เจอเลยค่ะทุกวันนี้เน็ต มีทางออกที่ดีก็คือดูแลแกไปดูแลลูกไปดูแลบ้านไป เมื่อเวลามาถึง อะไรในสิ่งที่เน็ต รอคอยในสิ่งที่ที่ แกบอกแกจะให้เดียวมันก็มาเอง นะคะเนาะ เมื่อกับ แกบอกว่าว่าสิ่งไหนที่แกพูดแกทำและทุกวันนี้แกทำไหมแกก็ทำไม่ใช่แกไม่ทำเพียงแค่ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นเอง นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แนทก็พาออกกำลังกายแล้วก็มาพูดคุยนะคะเดี๋ยวแนทขอตัวไปอาบน้ำก่อนเพราะวันนี้แนทจะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กน้อยกินตอนเที่ยงเนาะ ดื่มนมเด้อค่ะเด้อแคลเซียมเสริมกระดูก เอาเด้อค่ะเด้อท้ายคลิปนี้แนทก็เหมือนกับแนทพูดไปว่า คนเราความคิดไม่เหมือนกัน การวางแผนชีวิตไม่เหมือนกัน ก็ขอให้คิดขอให้ พูดคุยแล้วก็ปรึกษากับ คู่ชีวิตเอาของแต่ละคู่ว่าเขาคนนั้นเป็นคนยังไงอย่าให้คนอื่นมาตัดสินเราต้องตัดสินเราเองเพราะว่าเขาไม่ได้มานั่งอยู่กับเรากับสามีเราทุกวันเขาไม่ได้มารู้ลึก หนาในการ พูดคุยหรือนิสัยสามีเราเท่ากับตัวเราเอง เขามาพูดได้แต่เมื่อเราเวลาเราไปพูดกับสามีเรานะมันไม่เหมือนกันฉะนั้นขอให้ยึดมั่นยึดเหนี่ยว และก็ยึดติ ในตัวของตัวเอง และก็ตึกตองว่าสามีเราเป็นคนแบบไหน อย่าไปเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ในสิ่งที่เราอยู่เป็นในสิ่งที่ตัวเราเป็น นะคะแล้วชีวิตคู่ของคุณจะไปรอดสวัสดีจ้า